เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากแหมเมาส์ข่าวบันเทิงกันไปแบบเมามันเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะในช่วง Sky E Shop ค่ะช็อปแต่เรื่องดีๆ แต่ของดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เพราะช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะ เป็นดารานักแสดงสาวสวยนะคะ สวยกว่าดิฉันค่ะยอมรับค่ะ ต้อนรับคุณส้มธัญสินีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยจริงๆทำไมไม่รู้
ช่วงนี้เลยตัวจริง
เนี่ย
อืม
เสียงจริงสวยเลย
อ่ะ
เชิญมาในรายการกับช่วง
เนี่ย
Sky E Shop
ใช
ต้องบอกคุณ
่
อืม
ผู้ชมว่าช่วงนี้เราช้อปปิ้งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เรื่องราวดีๆ ที่นำมาเสนอ
ค่ะ
นำมาฝากกัน
ใช่
ค่ะ
เออ
ต้องเป็นไปเป็นไปไปมาอย่างไงคุณส้มเป็นกับการแสดงช่วงนี้งานละครงานแสดงไม่มีเหรอคะเขาบอกคุณส้มไปเป็นแม่ค้าขายของแล้วตอนนี้
ก็มี ก็มีแต่ว่าอยากมีธุรกิจที่สร้างรายได้ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นบ้างไงคะ
ค่ะ อ๋ออยากมี
นี่ไง
ใช่ไหมคะ
ธุรกิจ
ไม่หรอกด้วยความที่นางก็แบบว่าอยากจะบอกอะไรดีๆ
อ๋อเหรอ
อืม
มีที่มาที่ไปไง
ตอนนี้งานละครเยอะไหมถามก่อน
อ่ะ ก็ถ่ายอยู่หลายเรื่องอยู
ถ่ายอยู่หลายเรื่องเห็นไห่มงานเธอ
เห็นไหมล่ะ
อืม
แน่นงานเธอแน่นนะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวจะว่างานไม่มีนะคะ
ค่ะ
อย่าไป
อ่ะ
แล้วงานแน่นแล้วยังไงไม่พอต้องมาทำธุรกิจด้วย
ว่านาง
ไม่คือจริงๆมันเริ่มจากว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณนะ
เออ
ค่ะ
คะที่ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัส
ค่ะ
หนักหนาสาหัส
อ่ะ
ยังไง
คือเรื่องของเรื่องเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
ก็คือ ไม่จริงๆเราเคยถ่ายละครแล้วเกิดอุบัติเหตุที่บอกว่าเป็นฉากเข้าครัวแล้วน้ำมัน
ค่ะ
เออ
สาดโค้มขึ้นมา
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเคยมีข่าวมีภาพมายืนยันใช่ไหม
อ่ะ อืม ค่ะมีภาพยืนยัน
กับกรณีไปถ่ายทำละครแล้วเสร็จแล้วเป็นฉากตอนทำอะไรทอดไก่
ทอดไก่แล้วน้ำมันมันสาดขึ้นมาทำไมถึงใช้ว่าสาดเพราะมันเยอะมากขนาดนั้น
โอ้ยจริงๆพอ
อันนี้ไงแพตตี้หล่อนนึกออกไหมคุณผู้ชมนึกออกไหมว่าเกิดอยู่ทางบ้านทอดปลาน้ำมันกระเด็นจู้ซูซ่าซู
เออ
อืม
ซ่าออกมาเลยนะแค่กระเด็นใส่ผิวเราเรายังรู้สึกแสบๆ
หนู
อ่า
ร้อนๆอันนี้เป็นน้ำมันทอดไก่เหมือนมันสาดมา
มันสาด
แล้วมันพองพองคุเลยเนาะ
สุดๆแล้วมันใส่ขาสั้นไงคะมันเลยเยอะขนาด
เออ
เธอคิดสิว่ามันต้องเป็นน้ำใสๆอ่ะ
นี้ โอ้ยแล้วแบบเจ็บแล้วแบบที่สำคัญผู้หญิงอะกลัวอะไรรอยแผลเป็นอะ
อ้าวปวดแสบปวดร้อน
ถูกแล้ว
โอ
ที่
เป็นเลยสิ้ทั้งขาเลยสิ
ย ที่สุดน้ำหูน้ำตาเล็ดหาวิธีแก้ไขตัวเองมากทั้งเลเซอร์ทั้งอะไร
นานขนาดไหนแผลเป็นยากนะ
จริงๆมันยากมากต้องบอกว่าประมาณแบบก่อนหน้านั้นเนี่ยก็รักษาด้วยเลเซอร์ทายาต่างๆ
ค่ะ
แล้วยังไงฮะ
ประมาณสองเดือนมันก็ไม่ได้จางลง
ไม่จาง
ไม่จางลง
ก็เลยมีคนแนะนำยาทารอยแผลเป็นตัวหนึ่งที่มีสารสกัดบริสุทธิ์จากหัวหอมค่ะตัวนั้นทาปุ๊บประมาณหนึ่งเดือนผ่านไปเราเห็นมันจางลงไง
หัวหอม
โอ้ยจริงเหรอ
อ้าพอมันจางลงปั๊บก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะแบบถ้ามันอยู่ในในส่วนผสมแบบครีมทาผิวหนึ่งขวดเนี่ยมันจะ happy กับเรามากเนื่องจากว่าเราขี้เกียจในตอนนั้นเราเจอปัญหาว่าอุ๊ยแต่ละเช้ามาทาอะไรมากมายอะครีมทาผิวครีมกันแดดโอ้ยยา
ค่ะ
จริงเธอรู้
อีกอะ
หลายตัว
ไหมว่า ชะนีเนี่ยผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยนะ
อืม
สมมุติว่าจะต้องนัดกองเจ็ดโมงเช้าเนี่ยฉันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่
ใช่ ทำอะไร
ทาครีมทาผิวทุกอย่างสิ่งเนาะกว่าจะมาจบทุกอย่างเนี่ยก็ประมาณตีห้ากว่า
อ่า
ฉันเข้าใจ
มัน
ชั่วโมง
เพราะฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน
เยอะ
หล
<laughs> ใช่
ถึงแม้
า
ไหม
ฉันจะสวยไม่เท่าคุณส้มก็ตามนะ
แต่ก็ทำ
อืม
คะแต่ฉัน
ใช่ไหม
ก็ต้องทำดูแลตัวเองกัน
เออเออเออ
อ่า
นิดนึง
แล้วคุณต้องไปเจอสารสกัดนั้นปุ๊บแล้วก็มาคิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเหรอ
ก็คิดพอคุยกับเพื่อนทุกคนโอเคไงอยากจะทำครีมทาผิวใช่แกมครีมทาผิวต้องเลยว่าถ้าเราจะทำครีมทาผิวปุ๊บนอกจากรอยแผลเป็นแล้วนะบำรุงแล้วนะ
คือใช้แล้วเห็นผล ค่ะ ค่ะ
งั้นขอผิวขาวด้วยละกันนะและกันแดดด้วยละกันนะเอาเป็น
อ่ะเป็นสาม เป็นสี่
โอ้ย
โฟร์ in วัน เลยละกันนะอย่างนี้
four in one ในหนึ่งเดียว
ใช่ค่ะ
ต้องถามก่อนตัวนี้ชื่อผลิตภัณฑ์อะไร
Elegant ค่ะ
อีลิ
อีลี
นะคะ
แกน
แกน
ใช่แล้วพอทีนี้เราก็คิดค้นวิจัยกันมาประมาณหนึ่งปีค่ะกว่าจะออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ หนึ่งปี
หนึ่งปีเต็ม
หนึ่งปีกับการผสมผสานเอาตัวนู้นตัวนี้มาผสมกันให้เป็นหนึ่งเดียว
โอ้ยหนึ่งปีเลยเหรอ
ๆใช่ค่ะแล้วก็มีอย.รับรองแน่นอนไงโอ
อย.
รอด
รับรองนะปลอดภัยนะ
้
หนูไม่มีประหลอดนะคะ
ไม่มีค่ะ
และถามหน่อยว่ามันมีบีบีผิวขาวเหรอ
มีมันต้องมีส่วนผสมนิดนึงเพื่อให้ผิวดูเคลือบผิวป้องกันจากข้างนอกไง
ส่วนผสมมีอะไรบ้างขอแบบชัด
อ่ะงั้นขอส่วนผสมอาจจะบอกว่าสารสกัดบริสุทธิ์จากหัวหอมเป็นไงไม่ใช่หอมแดงหอมใหญ่ดูจากภาพได้เลยว่า
ๆเออ
ตอนแรกฉันก็คิดว่าหอมแดงหอมใหญ่
มันเป็นหัวหอมนำเข้าจากอเมริกานะค
เก๋
อ๋อเหร
ะ
เก๋
อ
ใช่ตัวนี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการยับยั้งการอักเสบผิวหนังนะไม่ให้รอยแผลเป็นเนี่ยกระจายตัวไอ้พวกรอยนูนๆเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงนุ่มลงแล้ว
อ่ะ
อ๋อช่วยได้ด้วยเหรอ
ก็จางลงไปใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้นะ
อย่างอย่างบางคนผิวด้านๆอย่างเงี้ยเธอใช้แล้วเป็นยังไงนุ่มขึ้นไหมผิวดิ
อืม เอ้าต้องนุ่มขึ้นแน่นอนเพราะเรามีวิตามินอ
ตามศอกตามหัวเข่าพวกนี้
ีบำรุง แน่นอนตัวนี้นะเรามีโจโจบาวิตามินอ ีบำรุงและที่
อ๋อเหรอ
เออ
สำคัญถามว่ามาขวดแค่นี้เหรอทำไมสารสกัดหัวหอมพอเหรอไม่เอาเราต้องเพิ่มกำลังเข้าไปโดยมีเซเทลล่าค่ะ
ค่ะ
เซนทรัลคือ
ก็คือใบบัวบกของเรานี่แหละที่มีฤทธิ์ในเรื่องของลดรอยแผลเป็นเหมือนกันแล้วก็ยับยั้ง
เอาไปบอก
อ่า
การอักเสบของพวกรอยไฟไหม้รอยขีดข่วนหรือแม้กระทั่งรอยสิวสิวที่หลังมีไหมสิวที่หลัง
อักเสบ
อ๋อ
อืม
สิวหลังชะนีมีเยอะ
ฉันว้ายตายแล้วฉันไม่เคย
อืม
จริงๆและสิวหลังไม่พอสิวก้น
มีนะ
อ๋อ
ใช
ว้าย
นั่น่ล่ะถ้ายิ่งยิ่งเป็นนะทาปุ๊บนะคะสิวจะค่อยๆยุบลงด้วยนะ
และอีกอย่างหนึ่งเมืองไทยอากาศแดด
อ่า
แดดมันร้อนจัด
ค่ะ
เออ
ผิวบางคนผิวอักเสบจากการถูกแสงแดดนานๆ
ใช
ใช่
ตัว่นี้บำรุงเข้าไปช่วยด้วย
ช่วยได้อ่ะและในเรื่องผิวขาวก็มีกลูตาไทโอนนะ
ค่ะ
อืม
วิตามิน อีนะรวมถึง
ค่ะ
อืม
whitening อันนี้ก็ช่วยในเรื่องผิวขาว แล้วที่สำคัญมีคอลลาเจนด้วยนะคะ ช่วยกระชับผิวเนาะใช้
ค่ะ
กระชับผิว
ไปใช้มาค่ะ คุณก็จะเรียวขึ้น และ
อุ้ย
อ๋อเหรอ
อันแน่นอนใช่ใช่แล้วมีคอลลาเจน
นี่อย่ามาพูดพูดจาโกหกนะใช้แล้วผิวกระชับ
ไม่ใช่อันนี้ได้จากตัวเองเพราะตัวเองใช้เอง
จากตัวเอง
ตรงนี้เขาก็ผิวเขาตึงแน่นเลยนะ
นะ
ตอนแรกเนี่ยขายใน
อืม
อินสตาแกรม เขาทำขายใน อินสตาแกรม
เออคุณขายได้เยอะไหม
เขาบอกยอดขายดิบขายดี
คือประมาณอ่ะเป็นว่าประมาณสองเดือนก็เป็นพันขวดแล้วอะค่ะ
เป็นพันขวด
ใช
รอ
หมายความว่าคน่ที่ซื้อไปได้ลองใช้แล้วใช้แล้วเกิดผล
ใช่ค่ะ
นานแค่ไหนล่ะถึงจะได้เห็นผลชัดเจนว่าเออผิวแล้วดีขึ้น
ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับรอยแผลเป็นคุณเนี่ยนะคะลึกไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พูดว่ารอยแผลเป็นของคุณเนี่ยเป็นมานานหรือยังอะอย่างรอยตัวอย่างอันนี้คือรอยยุงกัดผู้หญิงเป็นเยอะ
อุ้ยเธอ เออเออ
อันนี้บอกได้เลยผู้หญิงเป็นเยอะ
อ๋อไปนั่งในป่ากันสิคะคุณขายุงกัดขนาดนี้
บางคนก็แพ้น้ำเหลืองค่ะคุณพี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ไม่เข้าใจสิ
นิดนึง
ค่ะ
เออ
เนี่ยสิบสองวันก็จางเห็นปะคะเป็น
ค่ะ
สิบสองวัน
ตัวอย่างจริงอ้าวมันจางลง
สิบสองวันเริ่มจางถ้าใช้อย่างต่อเนื่องมันก็คงจะต้องหายไปใช่ไหม
เอาเป็นว่าหนึ่งขวดนะหายแน่นอนอ่ะ
อุ้ยเธอ
อ๋อจริงเหรอ
เกี่ยวกับรอยพวกนี้แต่ถ้าพวกรอยลึกรอยผ่าตัดอันนี้ต้องขอเวลานึงเพราะเราไม่ได้ใส่สารเคมีอันนี้อะไรอันนี้คือแผล
เธอ อุ้ยนั่นเป็นอะไรอ่ะ
burn จาก meso fat ไงคะเวลาผู้หญิงชอบฉีด meso fat ไปฉีดใช่ไหม
วายฉันเคยฉีด เขียวอย่างเงี้ย
อ๋อ
น่า
เลย
แล้วมัน burn มัน
กลัวน่ะ
burn มากจนคุณหมอบอกว่าต้องไปเลเซอร์เพื่อนก็บอกเฮ้ยฉันไม่อยากเลเซอร์ฉันกลัวเจ็บก็ใช้ Elegant หนึ่งเดือนเห็นไหมคะสี่
ความจริงค่ะ
อีลีแกนหายเลย
สัปดาห์
เดือนเดียวเหรอ
อ่า ส่วนอันนี้คือรอยเกี่ยวกับแผลเป็นที่หกล้มมันนานมากลูกค้าซื้อไปห้าวันถ่ายรูปมาส่งมาจางลง
ค่ะ ห้าวันจางลง
คุณส้มคุณส้มจะบอกว่านี่คือรีวิวจากลูกค้าที่ซื้อในไอจีเก๋
ใช่ ใช่ค่ะ
จาก
ใน
มาก
ผู้ใช้จริงเหรอ
ไลน์ผู้ใช้จริง
ผู้ใช้จริง
ไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ปลอมทำมานะคุณส้มนะ
มีตัวตน ไม่ได้ปลอม
ไม่
เขาจะมาด่า
ค่ะมี
ปลอม
รายการฉันนะว่าเอาของปลอมมาหลอกมาลวงเขาไม่ปลอม
before after ไม่ปลอมไม่ปลอมและจะบอกอย่างหนึ่งนะมีอะบูตินด้วยใครบอกอะบูตินใส่หน้าแพงใช่ไหมครีมทาหน้า
อ่าฮะ
เออ
เราเอา มาใส่ทาตัวเลยละกันพวกฝ้ากระต่างๆไม่ม
บ้า
ี
อาบูตินอะไรจะมาใส่อยู่ในครีมโลชั่นไม่เคยมี
ของปลอมไง
ของ
ไม่มี
ราคาถูกใช่ไหมล่ะ
จริง ไม่ถูกไม่ถูก
เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวฉันลองให้ดูเดี๋ยวเขาจะหาว่า
อ่ะอยากให้พี่แพทลองดู
เน่เน่
ไม่บางคน
อ่ะ
ฉันขอเยอะ
บอกว่าขาวขึ้นจริงบำรุงผิวจริงต้องบอกว่ามันเป็นตัวการบำรุง
ได้ ทาได้ทั้งแขนนะ
ๆทา
จะช่วยในเรื่องของการขาวเนี่ยก็คงจะกระจ่างได้ขึ้นตามสีผิวของแต่ละบุคคล
ค่ะได้
ฉันทำให้
อ่ะลอง
ฉันเป็นคนผู้หญิงมีขนเพราะว่าฉันเป็นคนที่มีออเซ็กซ์เพียวเขาเลยต้องมีขนเยอะหน่อย
อ่ะ อ่ะ แล้วพวกที่มีขนเยอะลูกค้าบอกว่าทายังไงทารูปไปรูปมาที่พี่แพททาแล้วสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายคือเราจะ
คนเยอะ
รูปตามขน
ต้องลูบลงอ่ะเป็นรูขุมขนไม่ให้ครีมเนี่ยติดรูขุมขนค่ะคุณและที่สำคัญคนอยากออร่า
อืม
bling bling นะขอบอกว่าโดนแดดปุ๊บโดนแสงปุ๊บขาวปุ๊บเลย
อุ้ย นี่ไม่ได้เหนียวเหนอะหนักนะทอฟฟี่แล้วซึมง่าย
ไม่เหนอะไม่เหนอะอ่ะเห็นไหมคะ อ่ะลองด
โอโอโอดูสิดูสิบอกไว้เลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมหวน
ู เป็นกลิ่นยอดข้าวญี่ปุ่นอ่า
ยอดข้าวญี่ปุ่นด้วยผู้ชายได้กลิ่นจะต้องอยากกินยอดข้าวบนตัว
อันนี้นะคะ
วิ
ผู้ชายก็ใช้ไม่วอกนะคะอันนี้ไม่วอกนะบอกได้เลยว่าไม่วอกถ้า
วิวิตายแล้วแพตตี้แพตตี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส้มเทสมาแล้วทุกสีผิวค่ะ คุณจะขาวก็จากใสในระดับที่ step ที่สีผิวเป็นเห็นไหม
เออนี่ไง อันนี้ทาอันนี้
อุ้ยเธอ ทำไมของเธอมันชัดจังเลยล่ะ
โอ๊ยตายแล้วตอนแรกฉันกลัวฉันไม่กล้าทาฉันบอกคุณผู้ชมตามตรงเพราะฉันกลัวว่าผิวคล้ำๆแล้วทาไปแล้วมันจะเขียวคลึ้มมันฝนมา
อ่า ลูกค้าถามเยอะมากการันตีได้ว่าไม่เขียวเห็นไหมคะ
บอกตามตรง ใช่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 เพราะคนผิวคล้ำบางทีไม่ค่อยกล้าทาอะไรที่มันบอกว่าเคลือบผิวขาวแบบนี้เพราะกลัวมันจะแบบคลึ้มเหมือนฟ้าก่อนฝนประมาณอย่างนั้นนะคะคุณดาว
ไม่ติดขนด้วย
โอ้ไม่ติดนี่เธอของฉันนะดูกระจ่างนะแล้วไม่เหมือนที่ฉันเคยใช้มันเป็นบีบีพอกผิวอะมันทายากหนืดไปหมด
เออ ดูสิ นี่และนิดนึงคุณส้ม
อืม ค่ะ
ทาไปแล้วเป็นผิวเออเคลือบผิวไปที่เรียบร้อยแล้วบำรุงไปแล้วออกจากบ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าเดินไปทำงานอุ้ยตายเหงื่อออกเยิ้มออกมาเป็นคราบขาวหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
เสื้อผงเสื้อผ้าไม่ติดนะยะ
ไม่ไม่เพราะว่าซึมไปแล้วไงเพราะฉะนั้นจะไม่ติดซึม
เธอซึมเลยไม่เหนียวเลยอีบ้า
มันไม่เหนอะหนะหรอ
ไม่เหนียวเหนอะไม่เหนอะได้ไงไม่เหนอะ
ไม่เหนียวเลย
ไม่ตอนนี้ไม่เหนียวแล้วเกิดอยู่ไประหว่างวันเหงื่อออกเหนียวไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่นะ
ไม่มีไม่มีนี่แล้วจะบอกให้นะว่าครีมทาตัวแบบนี้ที่จะช่วยลดรอยแผลเป็นได้เนี่ยไม่มีนะคะในท้องตลาดนอกจากต้องไปซื้อยาทาแผลเป็นมาทา
ไม่มีแน่นอน อ่ะแล้วมันเยอะ
อ่าถูก
และฉันรู้สึกถึงความ
ไหมล่ะ
Amazing เพราะอะไรรู้ป่ะฉันเป็นคนมีแผลเป็นแล้วก็มีแบบคีลงคีลอย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และบอกอะไรให้นะว่าที่ตั้งอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่ทาตัวอย่างเดียวเขาบอกมีการพัฒนาพัฒนาเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเรียกร้องท
อ่า
คือสูตรทาตัวโอเคแล้ว
ำโอ้
ค่ะ
ลูกค้าเรียกร้องไม่อยากจะดูแลเฉพาะตัว
ชอบใจ ยอดขายใน
ค่ะ
ไอ จี ถล่มทลาย
ค่ะ
อืม
ก็เลยมีลูกค้าเรียกร้องว่าขอให้พัฒนาสูตรให้นิดนึง
อ่า
อ๋อเหรอ
ยังไงยังไง
ก็เลยบอกว่าทีนี้ถ้าจะจะพัฒนาสูตรมาเป็นหน้าทุกคนบอกแต่ขอขออ้างอิงอย่างนี้เลยนะอย่างครีมตัวนะ
อ๋อ ยังไงคะ เอายังไง
ส้มก็เลยโอเคงานวิจัยใหม่
เอาที่ตัวไปใส่ที่หน้าแซะก็จบ
มันจะทำได้เหรอเธอ
มันไม่ใช่งานมันจะเท่ากันทั้งหมดไม่ได้เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ผิวหนังกับหนังหน้ากับหนังตัวเนี่ยนะคะ
โอเค
ของเธออาจจะได้
มันความหนามันไม่เท่ากันนะคะ
ไหนเห็นไหม
เพราะว่าหน้าเท่ากับตัว
หน้ากับตัวอย่างเหมือน
อ๋อจริง
เออ
กันเหรอเธอ
ไม่ก็เลยต้องมาพัฒนาให้มันเหมาะกับหน้าแต่ว่าทีนี้
เมาฉัน ค่ะ
เออ
เนี่ยถ้าเราทำหน้าทั้งทีเนี่ยเราก็เลยอยากจะเพิ่มเข้าไปแบบ
อืม
เมือกหอยทากที่เขานิยมกันจากเกาหลีเราก็เอาเข้ามาให้หน้าช่วยประสิทธิภาพในเรื่องของลดรอยแผลเป็นอีกแล้วก็กระชับอีกด้วยเมือกหอยทากจากเกาหลีตัว
นี่ไง
อ๋อเหรอ
นี้ อ่า
หอยทากมาจากเกาหลีเหรอ
อ่ะใช่ใช่ใช่
เราเอาหอยทากจากเมืองไทยหรือเปล่าคุณส้มแล้วมาบอกจากเกาหลี
ไม่ใช่แซมันเป็นสารสกัด
นี่
อ๋อเหรอ
นะ
หอยทากเมืองไทยมันจะทำอะไรได้
ไม่ได้
ฉันก็ไม่รู้ไง
จะเอามาเป็นตัวตัวมันก็ไม่ใช่นะจุดนี้ถูก
เออ
ใช่เออ
ไหม ไม่แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับสารสกัดที่เขาบอกว่าดูแลถึงระดับเอนไซม์
เฮ้ยเหรอ
ที่ยับยั้งเมลานินสีผิวไม่ให้เกิดฝ้าเกิดกระตัวนี้ดูแลขั้นลึกเลยนะเข้ามาอยู่ในนี้นะ
อ๋อเหรอ แล้วถ้าเกิดบางคนเป็นอยู่แล้วล่ะคุณส้มเป็นฝ้าเป็นกระอยู่แล้วล่ะ
ก็ต้องบอกว่าจะช่วยให้จางลงก่อนในขั้นแรกทุกอย่างมันต้องอยู่ในวินัยนะคุณถ้า
แค่จางเท่านั้นก่อน
เอายังไงคะ
แบบถ้าใช้ปุ๊บเนี่ยใช้ทุกวันมันก็ต้องดีขึ้นแต่ถ้าใช้ปุ๊บเป็นไปสามวันมาทาอันนี้มันก็ไม่ใช่
ถูก ถูกคือคุณต้องอยู่ที่วินัยตัวคุณด้วยบางอย่างจริงๆซื้อไปไม่ใช้แล้วบอกของเขาไม่ดีตีปากนะคะ
อ่า จริง ไม่ได้นะคะต้องใช้ทุกวันแต่ทีนี้จะให้ดูว่าเราบำรุงให้หน้านุ่มยังไงอ่ะพี่แพทย์ลองดูเป็นสีชมพู
เนื้อครีมข้างในเป็นยังไงอะ
โธ
นุ่มเนียนเราไม่เหนอะหน้า
่
ไหนไหนไหนให้เขาดูเนื้อครีมหน่อยคุณ
แน่นอน
ไม่ฉันหอมอ่ะ
ส้มถือ
อ่า
ฉันไปแตะตรง
ถือให้คุณผู้ชมดูเนื้อครีมหน่อย
นะคะ
อ่ะกล้องซูมเข้ามาดูเนื้อครีมกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไรอ๋อเป็นเนื้อครีมแบบนี้สีชมพูอ่อนๆแล้วเนื้อครีมเป็นไงนุ่มไหมคุณส้มลองแตะนิดนึง
อ่า สีชมพูอ่อน นุ่ม
นุ่มนุ่มโถนี่ไงอยู่ที่มือฉันเนี่ยหอมมาก
อ่า ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้าเราเน้นความบาง
อ๋อเหรอ
ไม่แล้วทำไมหอมขนาดนี้งงเลยอ่ะ
เพราะ
ใส่อะไรลงไป
เราก็จะมีกลิ่นที่บอกต้องบอกว่า Elegant เราเน้นความเป็นธรรมชาตินะคะเพราะ
ธรรมชาติ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะ
กลิ่นดอกไม้อ่ะอืม
soft soft ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีอ่า
เอออ่ะเรามาดูกัน
เอาครีมเขานุ่มเย็น
เวลาทาก็คือทาอุ้ยโถ
ทา แล้วจะรู้สึกความชุ่มชื้นขึ้นที่ผิวมือนะถ้าเราไปทาหน้าก็จะชุ่มชื้นขึ้นที่ผิวหน้าทันที
หนึ่งกระปุกใช้ได้นานแค่ไหน
อุ้ยเป็นสองเดือนเพราะว่าเราใช้เช้าเย็นแต้มหน้านิดเดียว คงไม่มีใครหน้าใหญ่มากเนาะขนาดแบบว่า
ใช่
แต้มถึงกระปุกก็ไม่ใช่เนาะ
ในนี้ก็ไม่มีใครหน้าใหญ่นะคะอุ้ยตายแล้วมึง
อ่ามันจะซึมเร็วและที่สำคัญบางเบาเพราะว่าวันหนึ่งเราทาเช้าไปเราไปเจอฝุ่นมากมายทุกอย่างมาโปะบนหน้าอีกถ้ามันหนัก
เออ อันนี้ให้ดูผิว
คุณ
แต่งหน้าไม่
กันจริงๆนะ
ส้มซึมไวมากครีมคุณนะคุณใส่อะไรลงไปเหรอทำไมมันซึมไวขนาดนี้ไม่เหนียวไม่เหนอะไม่หนักเนี่ย
ไหว ก็อย่างที่บอกเรามีการวิจัยเรามีทีมงานพัฒนาอย่างดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราใส่ใจอยู่แล้วผู้บริโภคเหมือนเราใช้เองเราต้องใช้เองมันก็จะบางเบาเป็นยังไงคะ
นี่ไง โอ้ ลด
เออผิว
รู้
มาก
เออ
และรู้สึกความนุ่มเนียนไหม
โอ้
เออใช่
อ่า
คืออย่างนี้หมายความว่าคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำหรือสาวๆที่เอออยากจะลดริ้วรอยบนใบหน้าจาก
เธอ
อืม
การแกะสิวนู่นนี่นั่นเนี่ยต้องบอกว่าเต็มที่เลย
ได้ ก็เหมือนสรรพคุณเดียวกันไงก็บอกว่าทำให้หน้าขาวกระจ่างใส
ค่ะ
ค่ะ
เรียบเนียนลบรอยแผลเป็นลดฝ้ากระได้ใช้เช้ากลางคืนเท่านั้น
ค่ะ อ๋อเหรอ แล้วบางคนที่เขาบอกว่าอุ้ยตายแล้วผิวฉันเนี่ยเป็นผิวแพ้ง่ายใช้อะไรก็แพ้ไปหมดใช้อะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็เป็นสิวขึ้นง่ายมาก
คือจริงๆอันเนี้ยเราทำเพื่อสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วเพราะ
เซน
ค่ะ
ว่าเรามีส่วนผสมที่บอกว่าเป็นสารป้องกันการแพ้ที่ใช้ได้แม้กระทั่งเด็กทารกอยู่
ซิทีฟ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำหรับคนที่เขาบอกว่าคนที่เป็นสิวอยู่แล้วสิว
ตบมือ
ค่ะ
เห่อะเต็มหน้าเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะใช้ครีมตัวเนี้ยใช้ได้ไหม
ใช้ได้สิคะก็อย่างที่บอกเซเทล่าไงตัวนี้ลดรอยเสบสิว
มันลดอักเสบไง
เอาลดการอักเสบ
สิวก็จะยุบเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าหลายคนนั่งดูบอกไม่ไหวแล้วเธอบอกราคาฉันมาซิว่า
อ่า ค่ะ
อยากจะใช้
ทั้งหมดเนี่ยมันยังไงกัน
อ่ะเดี๋ยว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 เอาแค่สองตัวที่เราพูด
เออ
อ่ะ
ก่อน
สองตัวคือตัวไหน
ว่ามาว่ามา
อ่ะครีมทาหน้าเนี้ยปกติเนี่ยอันนี้นะคะ
อ่ะอันนี้ออกก่อน
อ่ะ
ปกติเนี่ยมันอยู่ที่ สองพัน นะคะตัวนี้นะคะสองพันบาท
กระปุกเดียวตั้งสองพันก็ตายแล้วแพงจังเลยเธอ
อ่ะอันนี้อันนี้พันสามแหมก็สรรพคุณของเรา
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เออเออเออ
อันนี้พันสามรวมกันเป็นสามพันสาม
สามพันสามร้อยบาทวันนี้นะคะคุณผู้ชมฟังแพตตี้ครีม
ค่ะ
อืม
ทาผิว Elegant Perfect Beauty Body Lotion ตัวนี้ที่มันลดรอยแผลเป็นขาลายนู่นนี่นั่นน้ำเหลืองไม่ดีใช้ได้หมดกับ
อ่ะ
ค่ะ
ครีมทาหน้า Elegant Perfect Beauty Facial Cream ตัวนี้ที่ช่วยในเรื่องของการลดฝ้ากระจุดด่างดำและทำให้
อ่ะ
ค่ะ
หน้าคุณขาวกระจ่างสดใสสองตัวนี้ปกติ สามพันสามร้อย วันนี้คุณส้มจะลดให้เท่าไหร่
ค่ะ
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
อุ้ยตายทำไมลดถล่มทลายขนาดนั้นคะ
อ๋อ
พันเก้าเก้าสิบ
คุณส้มขา
ก็
ถูกแล้วนะ
มาขนาดนี้จะให้มาขายราคาเต็มมันก็ไม่ใช่
แล้วหยิบอะไรคะหยิบอะไรหยิบอะไรคะ
ค่ะและอะไรอีก
อันนี้ก็คือครีมกันแดด เอส พี เอฟ สี่สิบ บวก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 อ่า
โอ้โห อันนี้ต้องการมากเพราะอะไรป่ะ
อ่ะ
แดดแรงเท่านี้นะ
แดดแรง
แน่นอนแล้วเนื้อมูสคนอาจจะบอกทานแล้วหน้าขาวหน้าลอยเหนียวเหนอะไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
ไม่นี่นี่ลอยไหมไม่ลอยอ่ะอ่ะลอง
มานี่มานี่เดี๋ยวทำให้
เป็นเนื้อ
ลองเอง
ดู
มูสแล้วก็เป็นสีเนื้อ
คุณผู้ชม เขาบอกว่าเนื้อมูสเนี่ยสิทธิเออเขาเรียกว่าความพิเศษของเนื้อมูสเนี่ยคุณผู้ชมเวลาที่แต่งหน้าเนี่ยแล้วเนี่ยสามารถทาเติมระหว่างวันได้เพราะมันคือเนื้อมูสมัน
ค่ะ
โอเค
จะไม่เป็นคราบฉันทาเลย
อ๋อเหรอ
แล้วมันจะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ
จริงเหรอ
นี่
ลดมาก
ไหนดูซิดูซิดูซิ
นี่ไงนี่ไง
อ๋ออ๋อซึมไปเลยอ๋อเนียนไปเลยไม่เป็นคราบ
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
อ๋อแล้วจริงอันนี้เห็นกระตาอ๋อเชื่อแล้ว
แล้ววันนี้ฉันก็ปกป้องแดดได้เลย สี่สิบ เอสพี
อ่ะ
เอฟ นี่แถมเหรอ
แถมอันนี้ไปฟรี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 
แถมแถมเหรอ อะไรกัน
เอามานี่
เขาแถมคนซื้อ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
เอากระเป๋า
อะไร
วันนี้
ก่อน
อีก
ไม่ได้แค่นี้เราก็มาแล้วเราก็ให้สิทธิ์แลกซื้อด้วย
อ๋ออันนี้คืออะไรนี่คือ
อันนี้ตัวท็อปตัวท็อปมากราคาแพงสุดคือเป็นตัว
อะไร ท็อปอีกแล้ว
อ่ะ
เซรั่มยกกระชับหน้าที่คุณทาปุ๊บคุณจะรู้สึกหน้าตึงและยกกระชับในทันที
อย่าบอกนะว่าแทนการโบท็อกฟิลเลอร์อะไรได้
อ่าถ้าคุณใช้เป็นประจำเราเราจะเน้น
รับสิทธิ์แลกซื้อคือหมายความว่าอย่างไร
ก็ปกติมัน สองพันห้าร้อยแลกซื้อในราคา
จ้ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
บ้าไปแล้วคุณลดอย่างนี้
ถ้าซื้อเซตนี้ทั้งเซต
ใช่
จะแลกซื้อตัวนี้ได้ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถามว่าคนจะเชื่อมาว่ายกกระชับอ่ะงั้นต้องลองต้องลองต้องลองอ่ะเดี๋ยวนะ
เอามาลองมา ฉันน่ะลองทุกอย่างเลยเพราะอะไรนะ
อ่ะต้องลอง
ฉันยอมนาง
มันจะแตกต่างจากคิวหน้าเมื่อกี้นะ
อุ๊ยอันนี้เย็นจังเลยอ่ะ
ฉันนี่ฉันยอมว่ายอมนางเพราะอะไรบ้างส่วนผสมที่ได้ยินทั้งหมดคุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
อืม ครีมหน้าเมื่อกี้จะชุ่มชื้นแต่อันนี้จะตึงจะรู้สึกได้เรากล้าท้าเพราะเราลองมาทุกอย่างแล้ว
อ๋อลองด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้คุณ
โอ้โอ้โอ้
อืม
ส้มกล้าเอาหน้าตัวเองที่เป็นดารานักแสดงนะคะรับประกันนะคะว่าใช้แล้วเนี่ยจะได้เห็นผลจริงๆ
นะ ตึงนะ
ตึงเลย
ถ้าเกิดใช้แล้วไม่ดีใช้แล้วไม่เห็นผลใช้แล้วไม่เป็นอย่างที่พูดให้เอามาปาใส่หน้าคุณส้ม
เราสั่งมาเราดูเองทุกอย่าง
เก๋ จริง
เธอกล้าการันตีด้วยตัวเธอเองเพราะเธอลองมาก่อนนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับโปรโมชั่นเซตนี้
มีอย. รับประกัน ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวฉันย้ำให้ฟัง
นะคะ ครีมทาผิวหนึ่ง
ค่ะ
ทาหน้าหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับเซตนี้ สามพันสามร้อย
ค่ะ
บาทตอนนี้นะคะที่เบอร์นี้เลยฟังให้ดีศูนย์
ค่ะ
แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง หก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 
อ่าขอโทษหนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ
อ่ะ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสองหกหกหก
เจ็ดหนึ่งสองหกหกหก
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหกหกหก
นะ ตกตลอดเดี๋ยวตีเลย
เบอร์ตกนะคะ
ฟังให้ดีฟังใหม่ศูนย์
เอาใหม่
แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หก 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 และอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หก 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 เปลี่ยนแค่สอง
ค่ะ
สาม สี่ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้ตอนนี้
ค่ะ
เฉพาะยี่สิบสายทั่วประเทศไทย
ยี่สิบสายแรกนะคะจะได้รับครีมกันแดดนะคะ เอส พี เอฟ สี่สิบ ฟรีฟรีหนึ่งหลอดนะคะ
ค่ะ
และมีสิทธิ์แลกซื้อตัวนี้ในราคา
พร้อมครับ ค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทจาก สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
อ่า
ค่ะใครสนใจโทรด่วนเลยนะคะยี่สิบสายแรกเท่านั้นสำหรับการตัดสินใจในการดูแลบำรุงผิวพรรณ
ใช่แล้วค่ะแล้วมีนิดนึงขอบอกนิดนึงว่าสำหรับลูกค้าที่ตรังเรามีตัวแทนอยู่ที่ตรังค่ะอยากเห็นของจริงตัวจริงไปดูได้นะค
ทุกสีผิวค่ะ ไปดู
นั่น
ะ
ได้มีตัวแทนที่จังหวัดตรังด้วยนะคะ
ไงนั่นไง เก๋
ทุกสีผิวนะคะทุกสภาพผิวสามารถใช้ได้ไม่ว่าคุณจะสวยใสจะผิวขาวผิวคล้ำนะคะต้องดูแลตัวเองกันนิดหนึ่งนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเขาทำมาเนี่ยสำหรับคนทุกคนให้ใช้ได้จริง
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ตรงจริงนะไอ้ฝั่งไอ้อันเนี้ยเซรั่มเนี่ย
ๆค่ะและที่สำคัญนะคะจะเลือกซื้อเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณส้มกล้ายืนยันว่ามีอย.รับรองในเรื่องของความปลอดภัย
อ่ามีเขามีอย.รับรอง
ค่ะ
ค่ะ
นะ นะคะแล้วก็ทำออกมาได้ดีส่วนผสมดีมากๆนะคะ
ค่ะ
ขอย้ำเบอร์อีกทีนึงนะคะ
ค่ะย้ำเลยค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หก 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หก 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หก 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 นะคะ
กับโปรโมชั่นเซ็ตนี้นะคะ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะคะรีบโทรด่วนเลยทั้งหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ตอนนี้ไม่ถึงยี่สิบแล้วรีบโทรเพราะคนดูรายการ
อ่ะ
ค่ะ
เราเป็นล้านคนนะยี่สิบเอ็ดสายก็สามพันสามนี่เขา
แน่นอน
เลิศ
เขาขายพันเก้าเก้าสิบ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าสินค้าทุกตัวนะคะในช่วง
อืม
Sky E-Shop นะคะเราคัดสรรมาแล้วเราเลือกมาแล้วอยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์
โอ้ ถูกอ่ะคุณ
ถ้าใช้แล้วดีนะคะก็บอกต่อ
ให้คุณส้มฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ต้องลองกับตัวเองคุณส้มฝากผลงานหน่อยค่ะ
อ่ะก็ฝากละครเรื่องนะคะไฟหวนนะคะแล้วก็มีเจ้าสาวสลาตันทางช่องเจ็ดสีแล้วก็ฝากทุกผลิตภัณฑ์ใน
ค่ะ
Elegant เลยนะคะเป็นของซุมเองนะคะไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะเขาทำเอง
ค่ะ ของเขาเองนะคะเขากล้าการันตีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมคะรีบโทรด่วนเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก หกนะคะวันนี้นะคะยี่สิบสายแรกนะคะของแถมเพียบจัดให้
ลดลดนะคะ
วันนี้อิ่มเนาะมาพร้อมกับความสวยมาพร้อมกับสิ่งดีๆที่นำมามอบให้กับแฟนรายการ Sky E Mouth กับคุณค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเมาส์ข่าวบันเทิงกันต่อนะคะแต่ช่วงนี้ต้องขอบคุณมากสำหรับคุณส้มธัญสินี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่
ค่
ขอบ
ะ
ะ
คุณมากค่ะช่วงหน้าเรากลับมาเมาส์กันต่อนะคะแต่ที่สำคัญตอนนี้รีบไปทาครีมกันดีกว่าแพตตี้
ไปดีกว่าเออลดนี่ฉันว่าเดี๋ยวขาฉันต้องหายแน่เลย